ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเออ นนจากพี่ความบันเทิงเท่านั้นน้องๆหนูอนๆอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะกราบสวัสดีจ้ะกลับมาพบก,กับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะพี่ๆนะานั่นก็คือฟอร m จ u มานั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่ฟอร์จูม้าของเราจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะจะได้กำไรหรือว่าสิได้กำัดนะพี่พนะ้ามาเริ่มเลยวันนี้พังเอามาเบาๆนะจ๊ะ520บาทคนตกด้วยเป็นเท่าไหร่ดีครับเป็นสินี่แหละมา ข้อมูลสักสิบหมุนเออสิบหมุนพอก่อนนะพีพ่่นะอันนี้แน่อย่าลาแบบนี้ดีนี้โดดทีโดดทีโดดทีโ,ดดทโอโห้โดดเลยดีครับตัวไว้มาอันนี้ตัวอะไรจะจ่ายอีกตรงน,นี้ปึออ้งยังไงยังไงดอกน,นี้ขอหน่อยูพี่ขอหน่อยเถอะมายังไงดอกน,นี้ามาก็โตมาดีครับพี่ เออ <Wow. S 1> นี่หนึ่บาทนะจ๊ะนหน่อกำไรนอนหน่อไม่มีกำมัดแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกดิงต้คลิปนี้นะเลยนะพี่พี่นะเว็บดี่แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะบอกไปให้ก่อนนะพี่พี่น้มาอะไรจะมาอะไรจะแจกหมาหกบาทว่างไงต่อนี่ต่อโซมมาสิบบาทยังไงทุกพี่ตรงนี้เออ่อไวมาดีครับเต็มแผ่นก็โตมาดีครับบอกแล้วว่าไม่ธรรมาดาปึง้งคาย นละวันลัดราบ <Wow. S 1> เปเอร์นะเออไม่ธรรมาดาจ้าร้อยบาทก็ถือว่าสวยรอบนี้ขอตกได้เบ็ดเบ็ดแรงๆไปเลยนะจ้าเบ็ดห้ิบเออให้มันรู้วไปเลยกําไรหรือว่ากำมัดมาสักห้สิบหมื่นนะจ้าพี่พี่จ้าเอออันนี้เต็มแผงครับไม่ธรรมดาเลยพี่นี่สามพันกับสาิบาทนึงจ้าเงนละวันก้อนโตลัตรรดราบซูปเปอร์ แล้ว30บาทยังไงต่อลูกพี่นี่30บาทนี่แจกอีกไหมลูกพี่แจกอีกหน่อยเถอะขอแหละมาเถอะลูกพี่อันนี้นี่มาหาสิบบาทว่าไงต่อลูกพี่จ๋าเออไม่จ่ายแล้วครับยังไงต่อ เออมาห้าสิบบาทขอหนักๆหน่อยดิเออยังไงดอกนี้นี่บอกแล้วว่าไม่ธรรมาราเออโดดทีเต็มจอครับปึง้งโรลออนซูเปอร์ธรรมดาลอยบาทของแค่ ของแท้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 แท้ว่าเออมีแต่กำไร,ร,รนอนนอนไม่มีกำมัในจ้าพี่จา๋าเออเว็บนี้มีแต่กำไร,ร,รนอนนอนนะพี่ๆคนไหนที่สนใจอย,า,อยา,นา,นอจากเล่นอยากานก็คือคลิงปนี้ได้เลยนนจ๊ะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะพ,พี่จา๋าเอออันนี้มาดิครับรามันก็อตอปึ้งองาวเท่าไรตรงนี้นี่ฮะควนบากของเท่ ดาดับุอครับลูกพี่ไม่ธรรมดาดารับซุปเปอร์บอกไว้ก่อนเออยังไงดอกนี้ยังไงลูกพี่เต็มแห่งนี้ครับดอกนี้ปึง้งเออโดดแบบนี้ดีสวยว้าววังไงสามพันบาทไม่ธรรมดาวะเออเออปัจจุบันของเราไม่ธรรมดากำไรหน,นหน่ไม่มีกำมัดน,นะพี่พหนา อันนี้ลงอีกทีลงอีกทีก็ได้นาขอเถอะอยังไงลูกพี่มาโดดอีกทีดิโดดให้มันเต็มจอไปเลยโอ้โหห้าสิบบาทวะจ้านก็เกินอันนี้เนี่จ่ายหน่อยเถอะเออมาห้าสิบบาทว่าไงต่อลูกพี่ เต็มจอดีเต็มจอดีขอเถอะตึงง่ายเต็มแห่งรับตรงพี่ลูงพี่เต็มแห่งแบบนี้ก็คือหวานเยอตังครั้งไม่ละพัน,าน,น 5, บาทนะจังละวันละรับซูปเปอร์โอ้โหเกินว่ะแต่ละดอกอะ่ะแจกดีเกินไปหรือเปล่าวะแจกดีเกินไปหรือเปล่าวะว่าไงต่อลูกพี่ทีนี้อันนี้เน่ าดิครับเต็มจอ,อนหน่อยขอเถอะนี่ก็โตมาดิมาพามาห้าพันบาทนะจังระวันระบซปเปอร์ไม่ธรรมาดาลูกพี่นี่มาจะมาอีกไหมขอร้องเต็มกระดานหน่อยทีเต็มกระดานหน่อยดิไวางไงตอ่อลูกพี่ตรงนี้ ยีส1อดหมุนนะพี่ๆนะให้มันรู้ไปกำไรแต่ว่าได้กำไรมันนอนหนอ,หนอลูกที่สองสกว่าโอ้โหมาอีกแล้ว <Wow. S 1> เกินไปพอจุมาว่ามาพี่มาแล้วโหระดับซูเปอร์ครับพุงเออกำไรนอนหนอไม่มีกำมัดแน่นอนนะจ๊ะมาห้าสิบบาทว่างให้ต่อยังไงดอกนี้ปึ้งเขาให้ไม่จ่ายดีครับมาอันนี้เนี่ยหสิบบาทได้หรือ นี่ห้สบาทสวยนี่ห0บาทเออมาหน่อยเถอะอันนี้เนี่มา30บาทได้น่ะได้กำไรนอน,อนอก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวราไปก่อนปะเออใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแซ้งให้การด้วยนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจ,จก็คือสามารถคลิกลิงใต้คลิปนี้ได้เลยนะบ๊ายบายจ้าจุ๊